นี่เราก็มาดัดแปลงตาชั่งนะครับ อันนี้ช่างตั้มนะครับ คานตรงนี้มันผุนะครับ เราก็จะทำการ modify นะครับ ก็โดยการเอาเหล็กมาเสริม วิธีการแก้นะครับ เสริมเข้าไป เอาตรงที่มันผุ เอาออกนะครับ เพื่อให้มันใช้ได้เบื้องต้นนะแต่อันนี้เป็นอยู่ประมาณจุดเดียวนะครับ จุดนี้ จุดอื่นก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหา อันนี้ช่างเมืองนะครับ ช่างเมืองคนหล่อครับ สู้ไหมครับ สู้ครับนี่ครับ นะอันนี้ช่างชอบ อยู่ในบ่อนะครับค่อยๆกันหน่อย อันนี้ช่างไฟแล้วนะครับ ช่างไฟคนเก่งหนวดครับ สู้ไหมครับ สู้ครับเห็นไหมครับ ของทีมงาน KC นะครับ เดินระบบ อันนี้ก็เป็นตู้คานนะครับ ตู้คาน เป็นแบบ mechanic นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเอาออกนะครับ แล้วก็จะมาเป็นระบบ ก่อนหน้านี้จะใช้เป็นลูกผสมนะครับ พ่วงกับ ระบบดิจิตอลนะครับ ตอนนี้เราจะมาเป็น ดิจิตอล 100% เลยนะครับ ก็คือเอาระบบคานออกนะครับ พอระบบคานออกก็จะเป็นระบบดิจิตอล 100% นะครับ